ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รับได้แตกต่างกันใช่ไหม แล้วบางทีอ่ะถึงเป็นที่มาว่าทำไมเราไปขอหวยไอ้ไข่ร้อยคนถึงถูกสิบคน ไปขอเนื้อคู่พระแม่ลักษมีแล้วถึงได้แค่สิบคน แล้วพอเวลาเราไม่ได้อ่ะ เราก็เลยแบบเหมือนโทษว่า เอ๊ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า หรือว่าทำไมเราถึงยังไม่ได้ ทีนี้สายป่านก็จะบอกงี้ว่าให้มาเปิดดวงเต็มนะคะ ก็คือสายป่านใช้ไพ่ในการดูจริง แต่ว่าถ้าเกิดเห็นอะไรที่มากกว่าไพ่เนี่ย สายป่านก็จะบอกว่าดวงเราขึ้นกับอะไร ซึ่งเป็นที่มาของตะกรุดมากมายที่เราใส่เนี่ย เป็นพุทธคุณรอบจักรวาลเลย รอบจักรวาลก็คือเอ่อพุทธคุณส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเสน่ห์การงานการเงินความรัก เพราะว่ามนุษย์เราสิ่งที่อยากได้ก็มีไม่กี่อย่างใช่ไหม ก็จะมีเรื่องของการเงินทำอย่างไรให้รวย หรือว่าความรักทำยังไงให้สมหวัง หรือว่ามีเนื้อคู่สักที นั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าเราจะเลือกเครื่องรางอย่างไรนั่นเอง ซึ่งบางท่านนะต้องบอกอย่างนี้ ว่าถ้ามาดูดวงกับสายป่านเนี่ยก็จะไม่มีการ hard sell เด็ดขาดว่า เออต้องบูชาตะกรุดนี้เท่านั้นเนี่ยเป็นต้องทำเงินต้องทำบุญเท่านี้ถึงจะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นนี้ไม่มี แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบที่เหมือนอะไรที่เหมาะกับดวงแล้วเราก็ตัดสินใจได้ ดูรีวิวก่อนได้ไม่มี hard sell ไม่มีโอเวอร์แน่นอนนะคะ แล้วก็ บางท่านนะมาอันนี้เล่าเลยว่าบางท่านนะมาด้วยแบบจิตใจที่แรงกล้ามากบอกว่าบูชาเท่าไหร่ก็ได้ขอให้เป็นแบบนี้สักทีขอให้รวยสักทีแบบว่าเงินบูชาไม่อั้นเลยใช่ไหมเราก็เลยกลายเป็นว่า เช็คดวงเขาปุ๊บแบบปรากฏว่าเขามีของดีอยู่แล้วที่บ้านของดีก็คือเป็นพระที่แบบว่าพ่อเคยให้ไว้อะไรเงี้ยเราก็แบบไปให้เขาตามหาปรากฏว่าเจอสุดท้ายก็คือบอกแล้วว่าทุกที่การทำทุกอย่างก็คุณค่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ นะคะแบบว่าบางทีอะสิ่งที่เรานับถืออาจจะอยู่ใกล้ตัวอยู่แล้วก็ได้นะ